ตอนที่เก้าพูดคุย ที่วัดสองพระ ในวิหารมีการชุมนุมกันระหว่างนายตำรวจผู้มากฝีมือกับพระสงฆ์ผู้มากด้วยวิทยาคม เป้าหมายคือช่วยเหลือหนึ่งบุรุษให้พ้นเคราะห์กรรมและปลดปล่อยดวงวิญญาณของสาวที่มีทั้งความรักและความแค้นเป็นตัวที่เหนี่ยวรั้งให้พ้นทุกข์ ตอนนี้เรายังตามหาเบาะแสของรถตู้ที่พาตัวพี่ไม้ไม่เจอเลยครับ ผมเช็คจากกล้องวงจรปิดตามสี่แยกจราจรพอออกจากโรงพยาบาลได้ก็ไร้ร่องรอยราวกับว่าจู่ๆมันก็หายไปจากถนนซะอย่างนั้น สารวัตรบาสอธิบายความคืบหน้า เช็คกล้องทุกตัวหรือยัง ผู้กำกับสมชายถามเพื่อย้ำความมั่นใจ ครับ สารวัตรบาสตอบ เรื่องหมอให้ทางทีมของไอ้บาสจัดการไปส่วนพี่จะเดินเรื่องขอหมายค้นเพื่อรื้อถอนบ้านพักหลังโรงพยาบาลนั้น แต่ก่อนอื่นผมอยากแน่ใจว่าสิ่งที่เจ้าบาสมันพูดน่ะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน ประโยคหลังผู้กำกับหันไปพูดกับพระสงฆ์ชราสามรูที่นั่งสงบนิ่งฟังอยู่ สีกาฝ้ายนั้นเป็นทั้งเพื่อนสนิทและคนที่หมอไม้ในชาติที่แล้วมีใจให้ ในตอนที่หมอไม้หรือในชาติก่อนนั้นคือพระไม้เกิดดวงจิตหลุดออกจากร่างจู่ๆเธอก็ได้หายไปจากโรงพยาบาล มีคนเห็นเธอครั้งสุดท้ายที่บึงน้ำแห่งนั้น ต่อมาก็มีการสร้างบ้านพักหมอขึ้นตรงนั้นและมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับผีสาวในชุดคนไข้ที่เที่ยวออกมาหลอกหลอนทั้งหมอและพยาบาลในพื้นที่แห่งนั้น ทีแรกผมก็ไม่มั่นใจนักดอกว่าจะเป็นคนคนเดียวกัน จนกระทั่งที่หมอไม้เข้ามาประจำที่นี่ผมก็เจอทั้งสอง ทั้งหมอไม้และสีกาไฟในรูปลักษณ์ของวิญญาณ พระสมพรอธิบายยืดยาว ได้พบแล้วทำไมท่านไม่พูดหรือเทศอะไรก็ได้ให้เธอปล่อยวางล่ะครับ สารวัตรหนึ่งถามขึ้นอย่างสงสัย โยมสารวัตร คนเราเมื่อจิตอยู่ในห้วงโทสะจริต แม้จะใช้น้ำคำหอมหวานหวานล้อมเพียงใดก็มิอาจทำให้คนผู้นั้นได้ยินเป็นอื่นไปนอกจากเสียงด่าทอกันโชคดอกหนา สีกาไฟในเวลานี้ก็เช่นกัน ในจิตใจคงคุกกลุ่นไปด้วยไฟโทสะ ราคะพร้อมจะทำลายทุกสรรพชีวิตที่เข้าไปวุ่นวายในเรื่องของเธอ แต่หารู้ไม่ว่ามันทำร้ายคนที่สีกาไฟรักด้วยเช่นกัน ทำร้ายคนที่เธอรัก สารวัตรหนึ่งทวนคำพูดพระสมพร ตอนนี้พลังวิญญาณของหมอไม้กำลังถูกสีกาไฟดูดกลืนทีละนิด โดยที่ตัวสีกาไฟเองไม่ทันรู้ตัว มันทำให้หมอไม้เริ่มอ่อนแรงลงและสีกาไฟแข็งแรงขึ้น แต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะหลุดพ้นจากมนต์สะกดที่ผนึกดวงจิตเธอไว้ใต้บึงนั้นดอก พระสมพรอธิบาย แล้วทำไมเราไม่พูดกับหมอไม้ตั้งแต่แรกล่ะครับ บอกไปเลยว่าคนรักของเขาน่ะเป็นผีและกำลังฆ่าเขาให้ตายทีละน้อย สารวัตรหนึ่งถาม เกิดความเงียบขึ้นชั่วขณะ นายตำรวจมองหน้าพระสงฆ์ทั้งสามไปมาก่อนจะหันไปสบตากับสารวัตรบาทเพื่อนตำรวจรุ่นน้อง พี่ไม้เขารู้ตัวนานแล้วครับ รู้ถึงเรื่องราวในอดีตชาติของตัวเองและน้องสาวรวมถึงพี่ฝ้ายด้วย และก็ยังรู้ตั้งนานด้วยแล้วว่าพี่ฝ้ายไม่ใช่คน แต่พี่ไม้เขาก็ยังยอมให้เป็นแบบนี้ เพื่ออะไรวะ สารวัตรหนึ่งตั้งคำถามอีกหลังจากได้ยินคำบอกเล่าของสารวัตรรุ่นน้อง เขาบอกว่าเป็นการตอบแทนความรักที่พี่ฝ้ายมีต่อเขานะครับ เขายอมตาย โอ้ย ไอ้เต้ มึงเอายาดมมาให้กูดิ กูเวียนหัวจะเป็นลม ไม้ฝ้าย ฝ้ายไม้ พระไม้หมอไม้ ผีฝ้ายพี่ฝ้าย ตอบแทนความรักด้วยความตาย โอ้ย กูสับสน หัวกูประมวลผลไม่ทัน พระนิ่มคลางเบาๆพลางเอามือนวดขมับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เรื่องเอกสารอะไรที่ว่านะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโยมตำรวจไป เพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมาย พระไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่ง ส่วนเรื่องมนต์สะกดที่ผนึกสีกาไฟไว้นะ เดี๋ยวทางเราจะจัดการเอง หลวงพ่อชะอุ่มพูดพลางบ้วนน้ำหมากลงในกระโถน ท่านทำท่าจะคายเชี่ยนหมากทิ้ง แต่รองผู้กำกับเน่าลงยื่นมือไปรับ หลวงพ่อชะอุ่มเหลือกตามองครู่หนึ่ง จึงคายเชี่ยนหมากลงในฝ่ามือของรองผู้กำกับ เขารับมาพร้อมกับพนมมือจดไว้เหนือหัว ทำอะไรของมึงวะ ผู้กำกับสมชายถามอย่างแปลกใจ เอาของดีพี่ ของดี เสียงโทรศัพท์ของสารวัตรบาสดังขึ้น ทุกคนเงียบกริบรอฟังว่าจะมีความคืบหน้าประการใดหรือไม่ ว่าไงหมวด สารวัตรครับ พบร่องรอยของรถตู้คันนั้นแล้วครับ ที่ไหน มันมุ่งหน้าไปทางโกดังร้างนอกเมืองครับ ตอนนี้ผมให้คนตามไปดูลาดเลาแล้ว ดีมาก ตอนนี้หมวดอยู่ที่ไหน ผมจะไปหา ผมอยู่ที่ห้องปฏิบัติการครับ เออ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับสารวัตร อีกเรื่อง ครับ เรื่องของไอ้หนุ่มคนนั้น คนที่คุณนายดวงดาวควงไปไหนมาไหนบ่อยๆนะครับ อ๋อ เป็นไง ได้ข้อมูลอะไรไหม แปลกมากครับ เราลองเอารูปไปเช็คกับฐานระบบของทะเบียนราษฎรแล้ว ไม่พบข้อมูลอะไรเลยครับ ลองใช้โปรแกรมตรวจสอบอัตลักษณ์ก็ไม่แมทกับหน้าของใครเลย เหมือนกับว่าไอ้หนุ่มนี่มันไม่มีตัวตนนะครับ งั้นเหรอ อืม เรื่องนั้นค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมไปหา สารวัตรบาสวางสายแล้วหันมาบอกกับทุกคน เราได้ความคืบหน้าของรถตู้แล้วครับ ดี งั้นไปกันเลย ชักช้าจะไม่ทันการ ผู้กำกับสมชายออกคำสั่ง เมื่อตกลงกันไปที่เรียบร้อย ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนอย่างเร่งด่วน เราต้องแข่งกับเวลา เอางั้นพวกเราก็ไปกันเถอะ ไป ไปไหนครับหลวงพ่อ พระนิ่มถามหลวงพ่อชะอุ่ม ไปดูกันหน่อยว่ามนต์ที่สะกดสีกาไฟไว้นะเป็นมนต์แบบไหน หลวงพ่อชะอุ่มพูดพลางเดินออกวิหารไป แต่ก่อนจะก้าวขาข้ามธรณีประตู ท่านก็หันกลับมาพูดกับพระนิ่มอีกครั้ง เอา รออะไรล่ะท่านนิ่ม มาสิมา มามา ไหนๆก็ได้มาเยือนที่นี่ทั้งที ก็ไปดูกันหน่อย ว่าที่นี่กับที่ของเราน่ะ อาถรรพ์มนตา มนสะกดผีสาง ที่ไหนมันแน่กว่ากัน โห หลวงพ่อครับ ให้พวกหลวงวิเพนไปแทนไม่ได้หรอครับ พระนิ่มโอดครวญ ก็ไปกันทั้งหมดนี่แหละท่านนิ่ม จะอิดออดนะ เวลาเรามีไม่มากนะ พระเพนพูดพลางตบไหล่พระนิ่มเบาๆ เฮ้ย ยังหนุ่มยังแน่น โอดโอยไปได้ ไม่อายเด็กแบบผมเหรอหลวงพี่ ผีเผลอที่ไหนจะมาสู้หลวงพ่อชะอุ่มได้ ไม่ต้องกลัวนะ ถ้ามีผีที่ไหนจะมาทำร้ายหลวงพี่ ผมจะจัดการ เตะโด่งมันให้ เด็กวัดเต้พูดยิ้มเหยิม แสดงท่าทีราวกับผู้ใหญ่ปลอบใจเด็ก พระนิ่มจึงเขกกะโหลกไปหนึ่งทีเบาๆ พระสมพรและพระทวินต่างก็หัวเราะให้กับความแก่นแก้วของเด็กเต้ ท่านทั้งสองมองตามหลังกลุ่มสหายธรรมเมกที่ยอมเดินทางมาจากแดนไกลเพื่อให้ความช่วยเหลือ ว่าแต่รู้จักทางไปโรงพยาบาลกันแล้วหรือครับ พระสมพรถามยิ้มเหยิม พระสงฆ์ห้ารูปกับเด็กวัดหนึ่งคน หยุดเกือกแล้วหันกลับมามองช้าๆ พระทวินถึงกับปล่อยก๊ากอย่างลืมตัว ไปไป เดี๋ยวผมพาไป พระสมพรพูดพลางกั้นหัวเราะก่อนจะเดินนำเหล่าสหายธรรมเมกออกจากวิหารไป ที่บ้านพักหลังโรงพยาบาล ฝ้ายนอนสงบนิ่งอยู่บนเตียงที่เย็นเชือดด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความอิ่มเอม เธอตกอยู่ในภวังค์ของความสุข ภายในใจครุ่นคิดถึงแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน นี่เป็นความสุขแรกที่เธอได้รับหลังจากทุกข์ทนอย่างเดียวดายมาหลายสิบปี เธอและหมอไม้ได้เป็นคนรักกันอย่างเต็มตัว และเธอไม่ให้ใครหน้าไหนมาพรากเขาไปจากเธออีก สีกา สีกาไฟ เสียงทุ้มนุ่มลึกดังขึ้นปลุกฝ้ายให้หลุดจากภวังค์ ใคร ใครกันที่เรียกชื่อเธอ ใครกันที่รู้จักเธอในภพนี้ ใคร สีกาไฟออกมาคุยกันหน่อยไม่ดีหรือ เบื้องหน้าต้นบุหงาที่ปลูกอยู่หน้าบ้านผักกลุ่มพระสงฆ์ยืนรวมตัวกันอย่างสงบ พระชาอุ่มยืนนิ่งหลับตาอยู่หน้ากลุ่มพระทั้งหลายนั้น ท่านเป็นใคร ฝ้ายถามหลังจากที่เธอปรากฏตัวออกมาแล้วพบแก่พระสงฆ์กลุ่มใหญ่หนึ่งในนั้นคือ พระสมพรซึ่งเธอรู้จักดีแต่ที่เหลือเธอไม่เคยเห็นหน้า เรามีนามว่าชะอมมาจากแดนไกล เราคุยกันสักครู่ได้ไหม ฝ้ายมองหน้าพระชราที่ยืนหลับตานิ่งตรงหน้าอย่างเคลือบแคลง ท่านไม่ใช่คนที่นี่ท่านมาจากที่อื่น มีอะไรจะคุยกับหนูงั้นหรือ เรื่องของโยมหมอไม้นะ ทันทีที่ได้ยินคำตอบใบหน้าของฝ้ายก็เปลี่ยนไปทันทีจากใบหน้าสวยใสที่เรียบเฉยเปลี่ยนไปเป็นโกรธเกรี้ยวในบันดล ลมเริ่มกันโชกเข้ามารวมกับมีพายุลูกใหญ่อุบัติขึ้นต้นไม้น้อยใหญ่เอ็นเอียงคล้ายจะหักโค่น อย่ามายุ่งกับพวกกูนี่มันเรื่องความรักของผัวเมียพระเจ้าอย่ามาสอด ฝ้ายตะโกนใส่หน้าหลวงพ่อชอุ่มอย่างเดือดดาลทั้งลมพายุที่พัดรุนแรงราวกับจะหอบร่างท่านให้ปลิวหายไปทั้งเสียงขู่กรรโชกที่เกรี้ยวกราดนั้นหาได้ทำให้ท่านประหวั่นพลั่นผึ่งไม่ หลวงพ่อชอุ่มยังคงหลับตานิ่งท่องบนคาถาทำปากขมุบขมิบครู่หนึ่ง จู่ๆลมที่พัดอย่างรุนแรงก็สงบลงอย่างเหลือเชื่อ ร่างของฝ้ายที่ยืนเก้ๆกังๆอยู่นั้นได้มีเชือกปริศนามามัดไว้เธอกรีดร้องอย่างเจ็บปวดตามรอยเชือกที่รัดกายเธอผิวหนังและเสื้อผ้าบริเวณนั้นเริ่มแดงราวกับถูกของร้อนนาบ ฟังเราพูดเสียหน่อยเถอะนะสีกาใจเย็นๆแล้วฟังเสีย หากสีกาใช้โทสะเป็นตัวนำก็จะมีแต่ผลร้ายตามมา ฟังเสียนิ่งเสีย ไม่ พวกท่านมีแต่จะมาพรากเอาไม้ไปจากหนู หนูกับไม้เรารักกันเราไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน ทำไมต้องมาตามจองล้างจองผลาญพวกเราด้วย รัก ความรักที่มีแต่ทำร้ายกันนั้นเรียกว่ารักหรือ ใครทำร้ายใคร หนูไม่เคยทำร้ายไม้ หนูดูแลเขาทั้งชาติก่อนและชาตินี้ มีแต่อีพลอยที่ทำร้ายเขาจนน้ำตาตกหนูทำร้ายเขายังไง แล้วการที่สีกาแฝงร่างอยู่ข้างกายเขาดูดกลืนเอาไอวิญญาณเขาไปทีละหน่อยนั่นเรียกว่าทำร้ายได้ไหม เอาไร หนูไปดูดกลืนตอนไหน หนูแค่ต้องการอยู่กับคนที่หนูรัก พอสักวันไม้รู้ความจริงว่าหนูไม่ใช่คนเขาก็คงจะไปจากหนูเองแต่ตอนนี้เขาไม่รู้ หนูแค่ขอช่วงเวลานี้เท่านั้นไม่ได้หรือไง ฝ้ายพร่ำพรรณนาด้วยน้ำตาที่ไหลรินอาบสองแก้ม เสียงร้องไห้โหยหวนนั้นน่าเวทนายิ่งหนัก โยมไม้เขารู้ความจริงทุกอย่าง เขารู้ถึงเรื่องราวในอดีตชาติ รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของสีกา รู้มานานแล้ว แต่เขาก็ยังคงอยู่ข้างๆสีกานะ ฝ้ายนิ่งไปทันทีไม่ได้ยินเช่นนั้น หมายความว่ายังไง เขารู้ว่าสีกาไม่ใช่มนุษย์ รู้ว่าการที่ได้อยู่ข้างกันนั้นบั่นทอนพลังชีวิต แต่กระนั้นเขาก็ยังยอม ยอมเพื่อให้สีกามีความสุข เขายอมสละชีวิตตนเองเพื่อสีกา เขาตั้งใจจะตายเพื่อชดใช้ให้สีกานา ตอนนี้ยังทันที่สีกาจะช่วยเขา ตัดเสีย ตัดใจเพื่อช่วยเขา หากสีการักเขาอย่างที่ว่าจริง ไฟนั่งนิ่ง ดวงตาที่เอ่อล้นไปด้วยน้ำใสๆจับนิ่งไปที่พระชราเบื้องหน้า ริมฝีปากคู่งามสารริกน้อยๆ สีกาฝ้ายเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่จะบอกให้โยมไม้ตัดใจได้ จะช่วยเขาได้ไหม เกิดความนิ่งเงียบชั่วขณะ เชือกที่มัดแน่นถึงร่างของฝ้ายนั้นค่อยๆสลายไป รอยแผลที่เกิดจากอาคมของเชือกนั้นก็เช่นกัน ตอนนี้โยมไม้ถูกจับตัวไป โดยคนเดียวกันกับที่กักขังสีกาไว้ที่นี่ เราจะปลดปล่อยสีกาให้หลุดพ้นจากจุดนี้ ถ้าหากสีกายอมรับปากว่าจะยอมตัดใจจากเขา ที่บอกนี่ไม่ใช่ต้องการพรากคนสองคนจากความรักที่มีต่อกันหรอกนะ เพียงแต่ความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ สีกาก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ จับตัวไป ฝ้ายทวนคำเงยหน้าขึ้นมองพระชรา ใช่ และตอนนี้พวกเราก็กำลังหาทางช่วย แต่ก่อนอื่นเราจะปลดปล่อยสีกาก่อน ปลดปล่อยจากบ่วงแห่งความระทมนี้ ใคร ใครมันจับตัวไม้ไป ใคร ใคร ไฟขีดร้องอย่างบาคลั่ง ลมที่สงบเมื่อครู่เริ่มกลับมา พัดกันโชกรุนแรงอีกครั้ง และมีท่าทีจะรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ประตูหน้าต่างทุกบานของบ้านพักปิดเปิดโครมครามน่ากลัว ร่างของฝ้ายสั่นเทิมด้วยความโกรธ ทั้งสีผิวรูปร่างและเสื้อผ้าเริ่มเปลี่ยนไป เส้นผมที่ยาวสลวยเริ่มสยายแผ่ออกไปในอากาศ ดวงตาที่แดงก่ำจ้องเขม็งไปที่หลวงพ่อชอุ่มอย่างมุ่งร้าย สงบใจหน่อยสีกาไฟ จะให้ความโกรธครอบงำจนไร้สติ ใคร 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 ไฟเริ่มขมคัง เธอพุ่งตัวเข้าหาหลวงพ่อชอุ่มหมายจะทำร้าย แต่แล้ว เธอกรีดร้องอย่างเจ็บปวด เมื่อจู่ๆเชือกปริศนาเส้นนั้นก็กลับมารัดร่างเธออีกครั้ง คราวนี้ตามเส้นเชือกลุกไหม้ไปด้วยเปลวไฟสีเหลืองทอง ไฟกรีดร้องอย่างเจ็บปวด นอนดิ้นกลิ้งเกือกไปมาเพราะถูกเปลวไฟนั้นแผดเผา อย่าทำอย่างนั้นเลยสีกา หยุดโทสะนั้นเสีย ไม้ ไม้ขา ช่วยไฟด้วย ช่วยเมียด้วย แล้วร่างนั้นก็หายไป ลมรุนแรงนั้นก็สงบลงอีกครั้ง พระชอุ่มหันมาพูดกับกลุ่มพระสงฆ์ที่ยืนทำหน้าเหลือหลาด้านหลัง เราจะปลดปล่อยสีกาไฟจากพันธนาการนี้ พระสมพรช่วยเตรียมข้าวของตามที่บอกให้ด้วย ขอด่วนที่สุดนะ เรา เรานี่หมายถึงใครเหรอครับ พระนิ่มถามอย่างหวาดหวั่น เราก็หมายถึง พระเพ่นพูดพลางชี้นิ้วไปทางพระทีละรูปชัดฉา หา นี่ไอ้คำว่าเรารวมถึงผมเข้าไปด้วยเหรอครับ พระนิ่มอุทาน ก็มาด้วยกันนี่นะ เอานะท่านนิ่ม ถือว่าช่วยเขาเอาบุญ พระหนอกพูดพลางเดินไปหาหลวงพ่อชอุ่ม แล้วเราจะทำพิธีกันเมื่อไหร่ครับหลวงพ่อ พรุ่งนี้ หลวงพ่อชอุ่มพูดพลางหันไปมองบ้านพักด้วยแววตาที่ไม่สามารถเดาความรู้สึกได้ พรุ่งนี้ที่นี่ภาวนาให้สีกาไฟยอมสงบลงด้วยเถิดนะ หลวงพ่อชอุ่มพูดอีกครั้งแล้วเดินออกจากบริเวณนั้น พระที่เหลือเดินตามไปอย่างสงบ พรุ่งนี้ฝ้ายจะถูกปลดปล่อยจากความโดดเดี่ยวที่เธอต้องเผชิญมานานแสนนาน แต่เมื่อหลุดพ้นจากพันธนาการครั้งนั้นแล้วฝ้ายจะยอมทำตามที่หลวงพ่อชอุ่มขอหรือไม่ แล้วทางสารวัตรบาสจะตามหาหมอไม้พบไหม โปรดติดตามตอนต่อไป